ข้อห้า เศษยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยให้เขียนในรูปทศนิยม ตัวเศษเป็นยี่สิบ เราเขียนยี่สิบไว้ก่อนค่ะ ยี่สิบ ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย มีศูนย์กี่ตัวคะ หนึ่ง สอง เราจะนับสองตำแหน่งใส่จุด นับจากขวามาซ้าย นับหนึ่ง สอง ใส่จุด นับหนึ่ง สอง ใส่จุด หน้าจุดเติม ศูนย์ ข้อห้า เศษยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย เขียนในรูปทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ